ขอสดๆหน่อยสิ
เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ชะชะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออเดี๋ยวไปออกซิงเกิลเลยไม่ต้องมีอะไรมีแค่กองกะ
อ่ะ ใช้ช้าด้วย
เฮ้ จ้ะเฮ้
เฮ้
เฮ้ด้วยเฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้ชะชะ
อ่ะโอเคผมเชื่อว่าเป็นนิมิตใหม่ของวงการบันเทิง เฮ้ยล้านวิวล้านวิวแล้วบอกเลยนะเปลี่ยนชื่อเข้าวงการแล้วเปลี่ยนชื่อ
เป็นชื่อว่า
อ่าพบกับนักร้องสาวจุ๊ก เออเออดีว่ะ
เออเออเออ
แล้วแล้วสิบเพลงนะทั้งทั้งคอนเสิร์ตไม่ต้องมีอะไรเลยเอาอยู่แค่นี้
เออ เออถ้าอย่างนั้นเฮ้ยลองลองอีกจังหวะได้ไหม
อะไร
ออฟบิทแต่มีจุกกู้แหละ
เฮ้ยเอออ่ะพี่เต้นเต้นเอาปิด
เออ อ่าเดี๋ยวนะเออน้องปื้มครับไปตั้งคณะตลกกัน
โอ้โห
ชอบชอบท่าแบบมีหงายด้วยนะเออ
เยอะ ค่ายหมดเลย
ตายแล้วลูก
เออ
เออ
เออโอ้โห
ตายแล้วเปิ้ม
จ้า
โอ
ฮะ
้ย
จ้าเฮ้ยลูกทุ่งไปแล้วเนี่ยผมแบบล็อกไหมมันดูแบบแข็งๆแต่มีไอ้จุกรูเนี่ยเอาแบบล็อกล็อกล็อก อ่าโอเคโอเคอ่าโอเคโอเค โอเค เออ น้องเพิ่มจ๋า
จ้า
เชิญตึกผู้ป่วยนอกเลยค่ะ
คุณเขาร้องเป็นไงบ้าง
เพราะฉะนั้นคอมเมนต์เป็นภาษากู้ครับ
โอเค
เออ โอ้โหมีขอบคุณด้วย ผมไม่เท่าไหร่ไอ้เชิญ คือเราสนุกสนานกับเขาอะแล้วเราสนุกแล้วก็เขาเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วต้องชื่นชมเสียงร้องด้วยการที่เขาร้องเพลงนี้อะตั้งแต่ยงโยปุโดทักบอกแล้วโอ้ยอะโอ้ยโอ้ยอะเสียงเสียงที่เขาขึ้น
เออ
head tone เขาเรียก head tone ใช่ไหม
ครับ
โอ้ย
คือแบบ
หลาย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 โน้ตที่ขึ้นที่ขึ้นเสียงสูงแล้วเขาเป็นเสียงหลบขึ้นไปอะเขาทำได้ดีหมดเลย
อืม
อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปาหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยหน่วงแกงขากล้วยแบกให้กับสุรา
โอ้พี่มีความสุขมากคืนนี้พี่นอนไม่หลับอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวมีทั้งกรูทั้งฮิทั้งอะไรมาเต็มแน่เลย
แหมจริงๆเลยเพลงนี้ตั๊กแตนผูกโบนะก็คือคุณสรายุทธสุปัญโยเป็นคนที่แต่งคือคนที่เจอป้าตั๊กและเอาเอาป้าตั๊กเนี่ยมาให้กับพี่แจ้และปั้นเป็นตั๊กลีลาเนี่ยคนนี้แหละแต่งต้องขอบคุณลูกมากนะที่อุตส่าห์เอาเพลงนี้มาร้องนะลูกปลื้มนะและลูกก็ทำได้ดีมากๆดีไม่แพ้ผู้ใหญ่ที่ป้าตั๊กเคยฟังมาเลยอะแล้วก็ไอ้ลูกที่แบบเป็นบ้านๆอะ อะไรอะไรพวกนี้คือแบบมันคือ feel บ้านๆคือ feel ธรรมชาติเลย
ครับ
ชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาดตั้งศอกยังบอกน่ารักนั้นเพราะหนักสุรา
ไอ้ลูกแบบเนี้ยมันน้อยคนนะที่ทำได้ถึงนะอย่าคิดว่ามันง่ายนะไม่ง่ายนะไอ้ว่าไหม
ครับ
จริงครับ
ว้ายอายอะไรพวกเนี้ยมันไม่ง่ายนะที่จะทำออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ทำได้น่าเกลียดจริงๆ
ก็ดูดิไหมนี่เป็นผู้ใหญ่ยังทำไม่ได้อ่ะ
เออ ไหนไหนลองไว้ที่ไว้
ว้าย
เหมือนโดนรถสิบล้อจะชน
เหมือน